สวัสดีครับผมนายณัฐพงษ์รอดเพชรนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสุพรรณบุรีครับวันนี้เดี๋ยวเราพามาเยี่ยมชม Smart Farmer บ้านท่าเสด็จนะครับของคุณอำนวยมาลัยนะครับ Smart Farmer หมู่ที่สามตำบลสระแก้วนะครับเดี๋ยวเราพาไปเยี่ยมชมกิจกรรมที่ Smart Farmer ทำกันนะครับ
ครับผมนายอำนวยมาลัย Smart Farmer หมู่ที่สามตำบลสระแก้ว ก็มีกิจกรรมที่ พืชหลากหลายที่ทำไว้ ที่ท่านเห็นเห็นอยู่นี้ ก็มีอาชีพเสริมให้ครอบครัว อันนี้ก็เป็น เสียนนาคราช นี่ก็เป็น Black Coral นี่ก็ Black Magic ก็มีอยู่ต้นหนึ่ง หัวใจของผมเลย แดงอินโด ที่ว่าเมื่อก่อนจับแตะต้องไม่ได้เลย ปัจจุบัน ก็ มีราคาให้เนนนี่แหละ ก็ได้มาเป็นประดับ บารมีไว้หนึ่งต้น ปัจจุบันก็ แยกลูกได้ สามหน่อ
อ่าราคาราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้ราคาแดงอินโด
นอกนั้นก็ ก็อีกต้นนี้ซื้อมาประมาณห้าพัน ช่วงห้าพัน
อืม
แต่ตัวนี้ตัวนี้ไม่ได้เช็คราคา แต่ก็ยังยังติดติด
อื ม
top อยู่ ก็มีหลากหลายอีกหลายอย่าง
ครับ
อยู่ทางด้านโน้น นี่ก็มีต้นไม้เล็กๆตระกูลอโกเนมาที่แยกไว้ เพื่อจำหน่ายให้ลูกค้า นี่ก็คือสมใจปอง นี่
ราคา
ราคาประมาณ สองร้อยห้าสิบ ไซส์แล้วแต่ละไซส์ ก็มี นี่ต้น เงินเต็มบ้าน ก็ไซส์เดียวกันเอาไว้ขายให้ลูกค้าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกัน แล้วยังมีพวก จันโกเมน ชุดนี้ แยกไว้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ให้ใหญ่ก็จะส่งสู่ตลาด แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งไซส์ไหนก็เอาไปส่ง เพื่อเป็นพูดง่ายๆค่ากับข้าวรายวัน ประจำรายวัน ก็มีอีกหลายอย่างอยู่ทางด้านซ้ายมือนี่ ก็มีพวก บอนดำสตูล สั่งมาทาง เฟซ ราคาไม่แพงก็พอเอาลองเพาะใหญ่ขึ้นแล้ว ก็จำหน่ายต้นประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบบ้างสองร้อยบ้าง แล้วก็มี ออมเงินออมทอง กระถางละหนึ่งร้อยบาท ที่ ออกได้เกือบทุกเดือนเดือนละหลายๆกระถาง แล้วก็หลากหลาย พวกบอนยักษ์พวกบอนอะไรนี่ ก็คือเขาซื้อไป ประดับร้าน แล้วก็มีพวกนางกวักรูปหัวใจ มี ถุงเงินถุงทอง แล้วก็ยังมี จันโกเมนข้างหลัง อีก มากมาย ขยายไว้ เพื่อไว้จำหน่าย
ครับ
ให้ทางร้านต้นไม้ที่อยู่ด้านนอก นานๆเขาก็จะสั่งมาหลายๆอย่าง แล้วก็มีพวกกิ่งพันธุ์มะกรูดอยู่ทางด้าน โน้นอีก นี่ก็มีขยายพันธุ์อะโกเนมาไว้แสงเงินแสงทอง โดยการ บางนอกก็จะใช้ แยกต้นมาเลย แยกต้นมานี้จะต้องทำการไปอบใส่ถุงไว้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ เพื่อให้ฟื้นตัว ฟื้นตัวแล้วก็จึงออกนำออกมาสู่แสงแดดลำไร ถ้าส่วนที่เหลือก็ทำเป็นข้อ มันจะได้ออกมาเป็นรูปร่างนี้ ไม่ต้องไม่ต้องอบถุง
ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะเริ่มแตกหน่อ
ใช้เวลาประมาณสามเดือน บางครั้งก็
อืม
มากกว่านี้ แต่ฤดูฝนจะใช้ประมาณ ครึ่งเดือนเศษๆก็จะเริ่มแตกหน่อแตกตาขึ้นมา ก็มีอาชีพเสริมอีกหนึ่งประเภท ด้านปศุสัตว์ ก็เลี้ยงแพะไว้ประมาณ ยี่สิบแม่ ก็ ทุกวันก็ได้ไปเช้าต้องไปตัดกฐิน ให้ พวกนี้กินก่อน วันไหนถ้าฝนตกก็ไล่กินหญ้าในพื้นที่ประมาณสี่ไร่ ที่เลี้ยงไว้เป็นอาชีพเสริม ก็ แพะนี้ก็ลูกประมาณท้องเหมือนหมูสี่เดือนเศษ ต่อหนึ่งคอก ปีนึงก็ได้เกือบสามครั้ง ต่อแม่ บางครั้งก็ออกมาเป็นลูกแฝด
ราคาล่ะครับ
ราคาก็ตอนนี้ก็ประมาณ โลละร้อยห้าบาท
ร้อยห้าบาท
น้ำหนักก็คือประมาณไม่เกินยี่สิบโล ถ้ากว่านั้นมันก็จะถูกลงไป เพราะพ่อค้าเน้นเอาไปขุนซ้ำอีก
ตัวตัวผู้ตัวเมียราคาเดียวกันหรือเปล่าครับ
ราคาเดียวกัน ใหม่ๆเน้นอยากให้ออกเป็นตัวเมียเยอะๆ เพื่อขยายฝูง
อืม
ถ้าออกมา เก้าตัวสิบตัวเนี่ย เป็นตัวผู้ก็ ขายแต่ตัวผู้ ตัวเมียไว้ทำแม่ต่อ เพื่อขยายฝูงให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ